สวัสดีค่ะ พรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะ เราอยู่กับตัวเครื่องตัดหญ้าติดรถ ATV นะคะ หรือเป็นเครื่องตัดหญ้าที่เป็นแบบลากจูงนะคะ หรือสามารถติดกับรถสามล้อพ่วงได้นะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ขนาดหน้ากว้าง หนึ่ง เมตรนะคะ เครื่องยนต์ที่ใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ จังหวะนะคะ สิบสาม แรงม้า กุญแจสตาร์ทนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเหมาะกับรถ ATV นะคะ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไปนะคะ ถึงจะใช้ลากในส่วนของตัว หนึ่ง เมตร เครื่องยนต์ สิบสาม แรงม้าได้นะคะ โอเค ก็ตัวนี้เป็นใบวายนะคะ ขนาด หก มิลนะคะ อ่า แล้วก็ระบบส่งกำลังตัวนี้ใช้เป็นโซ่นะคะ ก็ตัวนี้เป็น อ่า กุญแจสตาร์ทพร้อมแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็พร้อมตัวครอบหัวบอลนะคะ ก็คือไปถึงพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็เราเซ็ต อ่า เติมน้ำมันเครื่องยนต์ให้แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องการอัดจระบี ตัวนี้เราอัดจระบีให้ลูกค้าก่อนออกจากร้านทุกเครื่องนะคะ ส่วนน้ำมันเครื่องของเครื่องยนต์เบนซินตัวนี้เราก็เติมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปถึงก็คือลูกค้าสามารถ อ่า พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบระบบ Run In นะคะ ก่อนจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อ่า สตาร์ทนะคะ ก็วิธีสตาร์ทเครื่องยนต์เนาะ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ซึ่งจะมีโช้ค ก่อนสตาร์ทเราเปิดโช้คนะคะ โช้คคือตัวสีขาวนะคะ อ่า คือตัวนี้นะ อันนี้คือตำแหน่งเปิดนะคะ แล้วก็เราก็เร่งคันเร่งนิดนึงนะคะ แล้วเราก็บิดกุญแจสตาร์ทนะคะ พอเครื่องติดให้ลูกค้าปิดโช้คนะคะ อ่า แล้วเครื่องยนต์จะทำงาน ใบตัดจะทำงานนะคะ เพราะเราเร่งคันเร่งแล้วนะคะ ตอนนี้ใบตัดทำงานแล้วนะคะ อ่าโอเคค่ะ อันนี้ก็ทดสอบระบบนะคะ รันอินนะคะ ก่อนจัดส่งให้กับลูกค้านะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้นะคะไปจังหวัดนครราชนครศรีธรรมราชนะคะ ตัวนี้ลงใต้นะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่พรเจริญเครื่องจักรกลนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ